บ้านสวนเมืองกาญจน์ ธัญญ์ ธนากร ถูกภรรยาฮุบสมบัติ สเปคนี้เมียจ๋าต้องการ สี่พ่อบ้าน และว่าที่พ่อบ้านยกเรื่องเงินให้ภรรยาดูแลหมด บอกเลยว่าเรื่องนี้สาวร้อยทั้งร้อย ใครได้ฟังก็คงมองเป็นเรื่องดีทั้งนั้น ต้องยอมรับเลยว่าน้อยคนนัก ที่จะยอมยกเงินทั้งหมดให้ภรรยาจัดการ ดูแลให้ บางครั้งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าจะอธิบายได้ แต่ต้องบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อย ใครได้ฟังก็คงมองเป็นเรื่องดีทั้งนั้นค่ะสำหรับหนุ่มธัญญ์ ธนากร เพราะใกล้เข้าสู่ประตูวิวาห์กับว่าที่เจ้าสาว ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่ม ที่คบหาดูใจกันยาวนานถึง 6 ปี และแน่นอนว่าจะต้องถูกถามเรื่องรายรับรายจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งหนุ่มธัญก็เปิดใจให้ฟังว่าเงินทั้งหมด ให้ว่าที่เจ้าสาวจัดการหมดเลย รวมถึงธุรกิจที่ทำร่วมกันด้วย แถมยังบอกอีกว่าก่อนแต่ง ตนก็ให้สาวยุ้ยหมดอยู่แล้ว ให้อีกฝ่ายเป็นคนเก็บ โอ้ยหวานเวอร์อะไรปานนี้ น่ารักตั้งแต่ฐานะแฟน ยันกำลังจะแต่งงานเลยนะจ๊ะเนี่ย